นะครับพี่น้อง ที่เป็นค่ายบั้งไฟ แล้วก็ค่ายมวยแล้วก็สนามมวยนะครับอยู่นี่ แล้วก็สนามไก่นะครับเพราะอย่างเพราะว่าผมกับมีนโยบายว่าสนามไก่ก็คือให้พี่ให้น้องไทยบ้านเฮาเนี่ยแหละครับ มา เรื่องการไก่ตีเกษตรนะครับได้ขายไก่ขายหยังนะครับเพื่อสนับสนุนพี่น้องรากหญ้าเฮานะครับ ส่วนบั้งไฟก็อยู่นี่ก็มีค่ายเจนจิล่านะครับเทพอุดรนะครับเพราะว่าก็สิได้ส่งเสริมเพิ่น พี่น้องกระตุ้นเศรษฐกิจให้บ้านเฮานะครับ ส่วนค่ายมวยก็คือผมจะเฮ็ดเป็นแบบว่าเป็นศูนย์กลางเพราะว่ายโสธรเฮานี่ ค่ายมวยหรือว่าสนามมวยบ่มีมาโดนแล้วนะครับผมก็อยากเฮ็ดให้ พี่น้องที่มีลูกหลานนะครับให้มา ซ้อมมวยฝึกมวยนะครับเพราะว่าได้ห่างไกลยาเสพติดนะครับได้ส่งเสริมเพื่อว่า สิได้มีแชมป์โลกเป็นของยโสจักเทื่อนึงจังซี่นะครับใน จุดประสงค์ของผมนะครับถ้ามีลูกหลานที่ มักในเรื่องของมวยไทยนะครับกะจักหน่อยถ้าผมเฮ็ดสนามมวยแล้วกะให้พี่น้องพาลูกหลานมาซ้อมอยู่นี่มาเก็บโตซ้อมอยู่นี่เลยนะครับ อีกบ่โดนนะครับกับสิปีหน้านะครับถ้ามีโอกาสถ้าแล้วเสร็จผมก็ที่เรียนเชิญพี่น้องมาอีกเทื่อนึงนะครับ ส่วนตัวผมกะ ในเรื่องของสจหรือว่า เขตพื้นที่ตำบลเขื่องคำตาดทองขุมเงินนะครับก็ถ้ามีโอกาสถ้าพี่น้องยังให้โอกาสผมอีกในสมัยหน้าผมก็จะลงสู่เพื่อพี่เพื่อน้องคือเก่านะครับส่วนให้ผมซอยเหลืออีกอย่างต่างๆพี่น้องก็ ทักทายหรือโทรมาได้นะครับ ตะกี้กับผมมีโรงน้ำเดี๋ยวนี้มีโรงน้ำแล้วล่ะครับ พี่น้องเดือดร้อนหมองใดงานมีงานหมองใดก็โทรหาได้นะครับก็ซอยเหลือคือเก่านะครับ บ่เล็กบ่หน่อยก็เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากตัวผมนะครับ ส่วนตัวผมกับผมมีหยังนะครับก็บอกทีมงานแล้วว่า มาแค่ตัวกับหัวใจนะครับไม่ต้องเอาอะไรมานะครับส่วนตัวผมก็ดีใจแล้วนะครับ อย่างท่านสุพจน์เวชกามานะครับผู้ใหญ่ต้องนะครับ ท่านอาทรนะครับท่านคำพูนะครับหลายๆท่านนะครับที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับ เพราะว่าผมก็เริ่มเมาแล้วครับตอนนี้ ตั้งแต่เช้าแล้วครับขอบคุณหลายๆนะครับนี่แต่
วันคล้ายวันเกิด
หัวใจนะครับ
ท่านสจโอเลครับ
ทุกๆท่านที่มาในงานมือนี้นะครับส่วนแฟนของไฟน้อยก็มักกระทั่งหุ่นนะครับ ส่วนซองดูฮี่กับน้องไส้ก็เอามาซอยนะครับรถแห่นะครับ
รถแห่ครับวันนี้มีรถแห่
ส่วน ขาง่วกระทั่งหุ่นนะครับเมจิตนะครับเพิ่นเอามาซอยนะครับ
โอ้ย
นี่ก็ ยินดีต้อนรับนะครับน้องข้าวฟ่างคนสวยนะครับครับ หมอลำนะครับรูปรอนะครับท่านนรงค์ยังเกาะชื่อยังเกาะณรงค์ชัยสมสุขบอก ติดต่อไปได้นะครับนี่ครับ เสียดายที่จองแล้วงานกฐินตาดทองบ่ได้นะครับเพราะว่าเพิ่นติดงานก่อนนะครับ
เออมันก็ไปถือต่ออยู่
หมอลำคู่นี้นี่นะครับ1,500ก็ไปนะครับ
<laughs>
ครับ
นะครับ หมอลำนะครับ
โอ้ย ผิดแต่ว่าข่อยมันมีเมียแล้วเด้อ
เขากล้อง เขากล้อง เอาขึ้นให้นักดนตรีนะครับ